สวัสดีครับทุกคนผม zalvo นะครับ และขอต้อนรับสู่ comp ที่เป็นโคตร meta มะเร็งในปัจจุบันด้วยนะครับ กับ comp Ezreal Infiniteam comp นี้นะครับเป็น comp ที่เอาจริงเก่งมาตลอดกาลและน่าจะเป็น comp Fast เก้า หรือว่า comp level เก้านะครับ comp เดียวที่ผมว่าเก่งที่สุดในปัจจุบันแล้วก็คือ comp Ezreal นะครับจะเป็น comp Ezreal Infiniteam ซึ่งจะเป็น Infinite แล้วก็บวกกับความเก่งของแม่นยำไปด้วยนะครับ ตัว Infinite Team นะครับมีความสามารถที่ว่าถ้ามีตัวละคร Infinite Team สาม ตัวขึ้นไปนะครับจะเกิดบ่อประตูมิติเกิดขึ้น โดยบ่อนะครับจะเกิดสุ่มแต่ละรอบเหมือนกับ สอง แสงเหมือนกับ TFT Set หก นะครับ โดยตัวละคร Infinite Team นะครับที่อยู่ในบ่อนี้นะครับพอเริ่มเกมปุ๊บจะทำการแยกร่างออกมา โดยตัวละครที่แยกร่างออกมานะครับก็จะมีดาวเท่ากันกับตัวละครตัวหลักเลยที่วางไว้ตอนแรก จะทำ damage ได้นะครับน้อยลงแล้วก็ไม่เลือดนะครับน้อยลง ยิ่งเพิ่มไป Infinite ห้า หรือว่า เจ็ด นะครับเปอร์เซ็นต์ damage ที่ทำได้กับเลือดนะครับก็จะเพิ่มขึ้นด้วย จนถึงที่ Infinite เจ็ด นะครับลดเหลือแค่ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์กับเลือดสูงสุดแค่ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์เท่านั้นเองเหมือนกับตัวละครตัวหลักเลย ซึ่งความพิเศษนะครับกับความโกงเวอร์ความไม่สมดุลมันไม่ได้จบแค่นี้ครับ ตัวละครที่ทำการแยกร่างออกมาจากประตูมิตินะครับจะมีไอเทมที่เหมาะกับตัวนั้นด้วย โดยไอเทมนะครับจะเพิ่ม หนึ่ง ชิ้นต่อจำนวน augment ที่คุณมีนะครับ ถ้าหมายความว่าถ้าคุณเล่นนะครับถึงท้ายเกม สี่ขีดสอง ตัวละครที่แยกร่างมานะครับก็จะมีไอเทมถึง สาม ชิ้น ที่เป็นไอเทมแบบสุ่มที่เหมาะกับตัวละครตัวนั้นด้วยนะครับ ถ้าเป็น สามขีดสอง ก็จะมี สอง ชิ้น ถ้าเป็นต้นเกม สองขีดหนึ่ง ก็จะมีเพียงแค่ชิ้นเดียวนะครับ มีตัวละครแยกร่างออกมา ตัวละครแยกร่างมีไอเทมถือว่าคุ้มแบบโคตรๆเลยนะครับ โดยบ่อนะครับถ้าเป็น สาม นะครับจะสุ่มเกิดด้านหน้าด้านหลังนะครับ สมมุติถ้าเกิดด้านหน้า ถ้าเป็น Infinite ห้านะครับก็จะเกิดด้านหลังนะครับ จะไม่เกิดแบบด้านหลัง สอง กับด้านหน้า สอง นะครับ นอกจากจะเป็น bug เพราะว่าในแบบนี้นะครับคุณจะสามารถมีตัวละคร tank Infinite แยกร่าง สอง ตัว กับกองหลังนะครับเป็นตัว Infinite แยกร่าง สอง ตัวเหมือนกัน การที่มันแยกร่างนะครับปัจจุบันถือว่าโคตรคุ้มมากเลยครับ ตัวละครอย่างเนกงเนโกะตัวละครอย่างทวิเฟตตัวละครอย่างเอโซนะครับสามารถโดน bait หรือว่าสามารถโดนล่อ skill ได้ง่ายมากนะครับกับตัวละครที่เป็นตัวสำรอง ถึงแม้ว่าจะเป็นตัวละครที่แบบรับ damage แล้วมันจะเป็นวงกว้างอยู่ดี แต่ว่าปัจจุบันนะครับการที่มีตัวละครเยอะถือว่าโคตรโกงมากครับ ซึ่ง Infinite Team ถ้าไปเลเวลเก้าแยกร่างมาอีก สอง ตัว คุณจะมีตัวละครในทีมทั้งหมดถึง สิบเอ็ด ตัวเลยทีเดียวซึ่งแม่งโคตรเยอะมากๆ ตัวใน comp นี้นะครับเป็น comp ที่ถือว่าเป็น comp late มากๆเลยนะครับไม่ใช่ comp ที่คุณจะมาได้ทุกรอบ ถ้าคุณจะมาได้นะครับคือคุณต้องเจอ Ezreal Ultimate ผมผมประกาศก่อนเลยครับ จะมา comp นี้ได้ไงครับ บอกก่อนเลยครับ คุณต้องเจอ Ezreal Ultimate ซึ่งตัวละคร ห้า บาทตัวนี้นะครับเป็นตัวละครที่ค่อนข้าง popular มาก แต่ส่วนมากจะมาใน comp ที่แบบเป็น comp นี้เลยซะมากกว่า คือเป็นข้อดีครับ ไม่ได้ทุกคนจะสามารถใช้ตัวละครนี้ได้ เพราะว่าต้องการของ และว่าถ้าจะเก่งจริงๆ ต้องการ Infinite Team มาคอยแยกร่าง support ไปด้วย เพราะว่าส่วนมาก damage ต้องมีตัวละครแยกร่างมาทำ damage ก่อน ก่อนที่ตัวละครหลักจะทำมาเพิ่มเติมครับ เรามาดูที่แต่ละตัวละครกันบ้างนะครับ ตัวละคร Infinite Team นะครับ ห้า ตัวประจำนะครับ ก็คือ Pantheon Sivir Shen Twisted Fate นะครับ แล้วก็ Ezreal Ultimate ตัวละครที่จะมาเสริมเพิ่มเติมนะครับ จะมี สอง ตัวก็คือจะเป็น Samira และก็เป็น Garen นั่นเอง โดยตัวละครที่มาเพิ่มได้อีกตัวหนึ่งนะครับ ก็จะเป็น Ezreal ธรรมดาก็ได้นะครับ จะสามารถ buff ได้เพิ่มเติม จะเป็น Fiddlesticks ก็ได้ครับ ให้ศัตรูแยกจากกันไม่ให้เกาะกลุ่มกัน จะเป็นเจนาหรือว่าจะเป็นแอดจบที่แม่นยำสี่ก็ได้นะครับ แต่ว่าตัวละครหลักเอาจริงมีแค่ เจ็ด ตัวเท่านั้น เรามาดูที่ skill ตัวละครหลักกันก่อนแล้วกันนะครับ Ezreal Ultimate นะครับ ก็จะมีความสามารถที่ว่า mana มันจะเยอะมากเลยครับ แต่เมื่อใช้ skill ปุ๊บ มันจะเสกไล่แยกตัวเองมานะครับ รอบบอร์ดเลยทีเดียวในการยิง ulti เลเซอร์ออกไปนะครับศัตรูก็จะโดน ulti พวกนี้นะครับชิ่งไปชิ่งมา โดยถ้าเป็น parallel นะครับ หรือว่าเป็น skill แบบตัวละครตัวชั้นที่คนนึงนะครับ ถ้าคุณใส่เอเรียวตัวละคร สอง บาท คู่กับตัวละคร ห้า บาทนะครับ จะมีประตูมิติเพิ่มมาอีก สอง ตัวด้วย และเอเรียวธรรมดานะครับ skill ก็จะเปลี่ยนเป็น skill ulti คล้ายๆแบบนี้ แต่มาจากตัวเอเรียวเองไม่ได้แยกร่างออกมา ในบอร์ดเรานะครับ เราจะใส่เอเรียว Ultimate กับธรรมดาด้วยก็ได้ แต่ว่าถ้าคุณมีตัวละคร ห้า บาท สอง ดาว เอาไปใส่จะดีกว่า ถ้าเป็นเลเวลเก้านะครับ ตัวละคร ห้า บาท สอง ดาว สอง ตัว อาจจะดีกว่าเอเรียวปกติ สอง บาทก็ได้นะครับ ซึ่งอย่างที่บอกครับ comp นี้นะครับเป็น comp late game แบบมากๆไปเลย ส่วน Twisted Fate นะครับ อันนี้ก็น่าจะรู้กันแล้วนะครับ ก็คือทำการตีปุ๊บ ใช้ skill ปุ๊บทำการปาไพ่ สองจุดห้า วินาทีปาไพ่ได้เท่าไหร่นะครับ ก็จะทำการโถมปาไพ่รัวแบบพิเศษมากขึ้นเท่านั้น จบโดยไพ่แดง ซึ่งทำไมถึงใส่เป็น Twisted Fate นะครับ ก็เพราะว่าเอาจริงผมคิดว่า Infinite Team นะครับ การมี ห้า ตัวมันจะคุ้มกว่า นอกจากว่าตัวละครที่แลกออกมาแล้วนะครับ จะค่อนข้างเก่ง เรามีบ่อ สอง บ่อเป็นการันตีด้วย บางเกมถ้าแบบตัวละครบ่อ Infinite Team เกิดด้านหน้า คุณจะไม่ได้แยกร่าง Ezreal นะครับ ซึ่งเอาจริง damage หายไปเยอะอยู่เหมือนกัน เพราะว่าที่ Infinite Team ห้า นะครับ หรือถ้าคุณทำเจ็ด damage ตัวที่แยกร่างนะครับ แม่งก็ไม่ต่างจากตัวละครหลักสักเท่าไหร่เลยนะครับ comp นี้นะครับมา Infinite ห้า จะดีกว่า แต่ก่อนนะครับจะผสมเป็นแบบการเล่นแล้วก็เป็นหุ่นยนต์ยักษ์ต้องใส่วูคองใส่แบบเลีโอน่าใส่ดาเวนอะไรพวกนี้ด้วยก็ได้ แต่ว่ามันไม่ work ครับ คือดาเวนมันเป็นเอแหละ แต่ว่ามันไม่ work ตัวที่ว่าเราเสียพื้นที่ตัวละครไปเยอะ แล้วก็การเล่นปัจจุบันถึงจะได้ buff มา แต่ผมคิดว่าการที่มี Infinite แยกร่างออกมา มี item อาจจะมีปูอาจจะมีอะไรเพิ่มเติมที่ช่วย support ผมว่ามันคุ้มกว่าเยอะเลยนะครับ ซึ่งปัจจุบันนะครับเราก็จะเล่นที่ ห้า นะครับผมว่า safe สุด ซึ่งที่ ห้า นะครับเราสามารถเอาของกายภาพนะครับลงที่เอสเรียวของแทงลงที่การเลนของเวทนะครับก็ไปโถมที่ Twisted Fate ก็ได้ แต่ถึงแม้จะเป็นของเวทนะครับ Twisted Fate จะเน้นของพวกตีไวซะมากกว่า ต้นเกมนะครับผมจะชอบให้ซีเวอร์ถือของนะครับเราใช้ซีเวอร์ยันจบเกม เพราะว่าเป็น Infinite Team แล้วก็เป็นแม่นยำมันโคตรดีครับแต่ว่าเราต้องใช้มาถือของด้วยจะดีมาก ถ้าต้นเกมนะครับคุณมี item อย่างพวกลาวิปเปอร์ ไอ อี หรือว่า Giant นะครับให้ซีเวอร์ถือของด้วยก็ได้ หลาย ๆ ครั้งนะครับคุณจะได้ augment ซีเวอร์เป็นฮีโร่ก็ได้ครับ ก็คือให้มาถือของไปก่อน ท้ายเกมนะครับก็ขายทิ้งแล้วก็เอาของให้ซามิล่าพอซามิล่า แบกครบแล้วเอเรียวทองมาขายซามิล่าทิ้งก็เอเรียวทองมา comp นี้ครับคุณต้องสำรองตัวละครเยอะมากสำรองซิลเวอร์เอาไว้ลงท้ายเกมเอาไว้ถือของสำรองซามิล่าเอาไว้ลงท้ายเกมเอาไปถือของด้วยครับถ้าคุณได้ของเวทเยอะนะครับถ้าคุณได้แบบอาจจะเป็นพวก Statikk Shiv หรือว่ากุนซูใส่ให้ลูเซียนไปเลยนะครับถึงแม้ว่ารอบนี้นะครับคุณอยากจะมา comp เอสเรียวก็ตามแต่ว่าถ้าคุณของเวทเยอะมี Shiv เยอะนะครับคุณให้ลูเซียนถือของไปก่อนถ้าคุณไม่มีของกายภาพอีกเลยจอกอไม่มีกำปั้นหายมาแต่ของเวทคุณอาจจะเปลี่ยน comp เป็น comp ทวิตเฟสหรือเป็นไคสะแทนก็ได้นะครับไม่ได้เป็น comp นี้แต่ว่าก็เปิดโอกาสมา comp นี้ได้อยู่ที่ปัจจุบันครับเปิดโอกาสหลายๆ comp จะถือว่าดีมากครับ เอาละครับการ level up นะครับเป็นการ fast แปดหรือว่า fast เก้านะครับหรือปกติก็ได้เอาปกติแล้วกันครับถือว่าปกติแล้วกันเพราะว่าผมไม่อยาก force ให้ทุกคนแบบรีบ level up เกินไปปกตินะครับก็คือสามขีดสองนะครับเลเวลหก สี่ขีดหนึ่งเลเวลเจ็ดแล้วก็ห้าขีดหนึ่งนะครับเป็นเลเวลแปดถ้าคุณจะ fast แปด fast เก้านะครับคุณจะมาเลเวลแปดนะครับที่สี่ขีดห้าแทนแล้วก็ห้าขีดห้านะครับคุณจะมาเลเวลเก้าคุณจะมาเลเวลเก้าได้นะครับต้องใช้ตังค์เยอะต้องใช้เลือดเยอะนะครับนั่นหมายความว่าไม่ใช่ทุกเกมที่คุณจะมาเลเวลเก้าได้ถ้าคุณเอาตังค์ไป level up หมดเลยคุณจะไม่มีตังค์สุ่มตัวละครและคุณก็จะแพ้อยู่ดีนะครับดังนั้นการที่จะมาเลเวลเก้าได้นะครับค่อนข้างใช้ความโชคดีในแต่ละรอบเท่านั้นนะครับ เหมือนเดิมครับผมเหมือนเดิมนะครับเล่น Augment นะครับที่ได้ฮีโร่ Augment อะไรก็ตามนะครับตามตัวละครในบอร์ดนี้ได้เลยส่วนมากจะเป็น Silver นะถ้าเป็นช่วงต้นเกมเพราะว่าเหมือนกับคุณจะได้ Silver แบบตัวละครแบบสองบาทที่เป็นฮีโร่ Augment และคุณเล่นได้ยาวจนจบเกมเลยทีเดียวอาจจะเป็นเชนนะครับเชนก็ดีเหมือนกันนะครับเชน Augment คือปัจจุบันโคตรดีมากๆเหลือจะเป็นแพทิออนก็ได้นะครับที่เหลือก็เป็นตัวละครแพงๆที่เอามาได้หมดเลย เอาละครับเรามีคลิปตัวอย่าง gameplay นะครับที่ก็เหมือนกันครับโชคดีเพราะว่าเจอเอเรียล Ultimate นะครับจะเป็นยังไงไปดูกันได้ครับ
เนี่ยผมกลัวที่ผมกลัวที่โหล comeback วะไม่ comeback ชัวร์เลย ทำไมเอเรียวแจกของดีจังไง อาเลตันสวยครับ เฮโร่ดีครับซีเวอร์ไม่เจ็บเลย ฟอร์จูนตายแต่ว่าเจอไคสะที่เหลือไหวไหมที่เหลือไหวเพราะเราเป็นตัวสำรอง โอ้ Infinite แม่งโกงเรื่องจำนวนตัวมากเลย Infinite มันมันทั้งแยกล่างมันทั้งมีตัวเบิ้ลแถมมีทั้ง item ที่ตรงตามตัวนั้น ผมว่ามันโคตรโคตรโกง Infinite Team อะ ผมว่า เอาจริงผมว่าถ้าถ้ามันโกงแบบนี้ไปเรื่อยๆผมมีวิธี rework ที่ดีมากเลยนะ Infinite Team ครับ จะมี item จะแยกร่างเหมือนเดิมทุกอย่างเลยทุกอย่างเหมือนเดิมแต่แค่ว่าจะมี item หนึ่งชิ้นต่อจำนวนดาว ตัวปลอมอ่ะผมถ้าจะ nerf ให้มันแบบถ้าจะ nerf แบบ rework ให้มัน make sense อ่ะผมว่าอย่างนั้นอ่ะ Infinite ถ้าแบบเป็นเอเรียวหนึ่งดาวก็มี item ชิ้นเดียวตัวที่แยกร่างออกมาถ้าเป็นเอเรียวแบบห้าบาทสองดาว ก็จะได้ก็มี item สองชิ้น ถ้าแบบเป็นสามดาวก็ถึงมี item สามชิ้น เพราะว่าการที่มันเสก item อะไรก็ได้แม่งโคตรโกงเลยผมต้องการ item tank วะ ไม่มีบัตรเติร์ด มีของไอทวิตเฟสมีไม่ ผมต้องการไอเทมแทงวะ หรือจะอันนี้เรามี ไอ อี เรามี ไอ อี เผื่อไว้ให้กับ ซามิล่าเรามี ไอ อี เผื่อไว้ให้ทวิตเฟสตัว เอ่อ ถ้าเราจะลงทวิตเฟสผมไม่ของมาเลยวะ ไอ อี แล้วกัน ซามิล่ามาละแต่ผมคิดว่าซิลเวอร์เก่งกว่าอยู่เก่งกว่าแอดเฉย อ่ะถ้างั้นขายแอด ซามิล่ามีเป็น ซามิล่าจอกเกาะกับ ไอ อี อะไรวิเลจดีกว่า ซามิล่าจอกเกาะจอกเกาะเยอะกว่า ถ้างานผมต้องผสมไหม โอเคซามิล่าหายผสมไม่ทัน เออคุณยูสุก็น่ากลัวดูลูเบิร์ตตายแบบนี้ผมไม่มีกันเวทด้วย ต้องซามิล่าสองดาวผมถึงใส่แทนซิลเวอร์ครับ แต่เมื่อเรามี Last Stand อยู่ เราปล่อยให้คนที่แบบเขากำลังหนีตายเขาหนีไปก่อนผมอยู่ผมอยู่เลเวลแปดแล้วด้วย โอ้ โอ้ยคนนี้เขาไม่แพ้เลยคนนี้เขาไม่แพ้เลยคือถ้าคนนี้แพ้เขาจะได้แบบ drop ซามิล่าแล้วก็ drop เอเรียวมาให้ผมด้วยเพราะเขาเอาจาก pool ไปแล้ว ใส่ฟอร์สมาไฟอยู่นะ ต้องใส่แบบนี้ นี่แยกล่าง เออ มีมอร์กาน่ากับนูนูเกินมาเนาะแต่ว่ามันถ้าผมใส่แทนก็ใส่แค่เป็นแพนทิออนกับสวิตเฟสหนึ่งดาวซึ่งไม่น่าเก่งปะ ผมไม่ผม ให้อีกรอบหนึ่งแล้วกันถ้าสมมุติว่ามอร์กาน่ากับมอร์กาน่ากับนูนูมันทำให้ผมชนะไม่ได้ผมเปลี่ยนละ อย่างน้อยเป็นอย่างน้อยเป็น Infinite ห้าเรามีไอเทมมาชิ้นหนึ่งเราเรามีไอเทมอีกสามชิ้นเพิ่มเข้ามา อ่ะครับจีนของดีมากๆดูซิว่าจะชนะเราได้ไหมเอาจริงจีนเก่งนะผมไปดูถูกจีนได้ไหมวะคอมก็ comp กูเอง comp โปรดกูเอง ไปแทงวะโคตรเสียเวลาเลย โอเคแหละจีนจีนก็จีนก็แรงของมันแหละ เดี๋ยวขาดต้องขายตัวหนึ่งไม่มีไม่มีอะไรขาย โอเคเอาจริงผมอาจจะไม่ผมไม่ควรรีบเอาจริงเราไม่ต้องรีบป่ะเพราะว่าเรามี Last Stand อยู่ แต่ไม่แน่นะเพราะว่า คุณยุสุราเมง comeback คนนี้ comeback ขอซูมสามสิบ โอ้ไม่มีสมิล่า อ่ะผมเปลี่ยนละ เราเอา silver ออกเอาของให้ซามิล่าก็ได้ เลอบองสามดาว my god อ๋อสวยมันเนี่ยเลอบองมันเสียเวลากับดัมมี่อยู่ โอ้โห ไม่ทันว่ะ ต้องเป็นซามิล่าสองดาวมาช่วยหรือไม่ต้องการ comp นี้มันต้องการเอเรียวอ่ะ ผมต้องการแค่เอเรียวเนี่ยเนี่ยถ้าสมมติว่าเรามีฮีโร่ augment เป็นตัวละคร ผมต้องส่งหมดตัวละไม่งั้นแพ้ละ ถ้าเรามีฮีโร่ augment เป็นตัวละครแบบ ห้าบาทสักชิ้นก็ดี What the fuck เดบเลด L แปด เอาเดบเลด เดบเลดเดบเลดเดบเลด ถ้าเป็น Infinite จะดีมากผมจะได้ไม่ต้องใส่ลูเซียนเนาะ รอบนี้หลุด หลุด top สี่ได้อยู่เนี่ย กูต้องการมึงตัวเดียวทวิตเฟสเอ้ย Ultimate เอเรียว ผมต้องการแค่ Ultimate เอเรียวตัวเดียว มันจะมาหาหรือไม่ เรียบร้อย โอ้โล่งอก ลงได้เลย Infinite เจ็ดไป Infinite เจ็ด เอาไอเรียวอีกตัวหนึ่งออก เอเรียวตัวหนึ่งผมไม่จำเป็นต้องใส่ TFT ผมว่ามันผมไม่รู้ผมมันมันก็ต้องพึ่งโชคแต่ผมไม่ค่อยชอบพึ่งโชคเกมนี้เลยว่ะ โอ้โห ซามิล่าก็ไม่สองเว้ย โอเค last stand ยังไม่ติดรอบนี้ เย้ มันตายแล้ว โอเค ผมกลัวมาสุดแล้ว ซามิล่าหนึ่งดาวยูเลตผมว่า ผมว่าซามิล่าหนึ่งดาวไม่เก่ง อุ้ยฟอร์จูนโหดจัด เล็งโหดจัด ผมว่าซามิล่าหนึ่งดาวไม่เก่งอ่ะ โอ้โหแต่แทงแทงยิงไม่ทันเรามีการเลนสองดาวสองตัว ลาสแตนทำงาน อ่ะ เฮ้ย <laughs> ขนาดมี last stand ต้องมาลุ้นกันเนี่ย last stand ทำงานเรียบร้อย มันเป็นล่ามันไม่สองดาวเซ็งอะไม่งั้นผมอะแต่ผมถ้าจะเอาออกก็ต้องก็นี่ละยะล่าสองตัว เอาอุตส่าห์มีดัมมี่ เดี๋ยวผมต้องกันตัวล้วงด้วยมั้งเนี้ย ผมต้องการมาสองดาว ผมต้องการ ultimate เรียวสองดาวซึ่งคนที่มีคนนึงเขาตายไปแล้ว อ่ะเรามีเมื่อกี้เรามีการเรียสองตัวแท้งมันควรจะนานกว่านี้ ผมต้องการให้ ดวงทั้งหมดในวันนี้รวมพลังกันทำให้ผมมี Ultimate Ezreal สองดาว ขอขอขอสองดาว please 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 กูซวยมาทั้งวันแล้วขอร้องขอกูเถอะ Oh my god กูทำได้ กูทำได้แล้วล้วงป่ะไหนล้วงป่ะ ล้วงเหรอ ล้วงกูก็อุด ล้วงกูก็อุด Ultimate Ezreal สองดาวเลยว่าแปดมันต้องแบบนี้นี่แหละสิ่งที่คุณค่าที่ TFT คู่ควร โอ้ เขาทำกับเวลเก้ากูทำเวลแปดนี่แหละ ขอใช้ skill ก่อนนี่ไม่ใช่นั่นไม่ใช่นั่น skill ตัวปลอมนั่น skill ตัวปลอม แล้วก็ฟึบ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  โอ้เล่นมาทั้งวันเพื่อได้ skill คนครั้งแรก บอกแล้ว Augment Happy เฮ้ย Augment Happy จริงอะเนี่ย โอ้โอคุณยุสุราเมงผมต้องวางตัวกระจายกระจายกันหน่อยนิดนึง ไม่ต้องวางตัวด้านหน้าเยอะ เดี๋ยวเขาผมว่าเดี๋ยวเขาสลับมาฝั่งซ้ายแน่เลย เดี๋ยวเขาสลับมาฝั่งซ้ายถ้างั้นเดี๋ยวเขาสลับมาฝั่งซ้ายผมวางอย่างนี้ดีกว่า โอ้ชิบหายแล้ว มาทะลุเดี๋ยวนะลูลูทะลุกี่ตัว ตัวอื่นด้านหลัง ที่หนึ่งไม่ได้ครับผมว่าผมแพ้ลูลู กองหน้าสู้ไม่ไหว แต่เราได้ปูเฮ้ยถ้าผมชนะ เขาได้อาจจะเป็นลางที่ดี และขอให้เชนสแตร์ยูไนเต็ดถูกระหว่างที่เอสเรียวผมกำลังจะโดนตาย skill เอ้ยเราทำได้ฟึบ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 เราทำได้ เราผมเห็นภาพแล้ว ภาพมาแล้วเก็บตังค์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 ทำไมเราขายตัวที่เก็บสามดาววะ อุ้ยเขาไม่รู้ว่าเราชนะเขาไม่รู้เราชนะ เขาไม่รู้เราชนะ เขาอาจจะ stream อยู่หรือเปล่า ผมจะจะ bait เขาก่อน เมื่อกี้ตัวซ้ายตายก่อนเลยใช่ไหม เมื่อกี้ตัวซ้ายตายก่อนถ้างั้น ผมไม่ให้ลูลูมันทะลุมาหาเอเรียวอ่ะ ผมไม่ยอมให้ลูลูทะลุมาหาเอเรียวแน่นอน อ่ามันโดนดัมมี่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  เร็วอีกเร็วอีกมึงต้อง skill ได้เร็วมึง skill ได้เร็ว ปึ๊บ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 โอ้มันต้องแบบนี้ โอ้อันนี้อึ้งไปเลยอันนี้อึ้งไปเลยมันต้องแบบนี้ โอ้ทำได้โอ้ทำได้ ของแท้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 ปูปูผมต้องการปู ปูก็ได้ปูก็ได้เอาปูทำไมเป็นแต่เทพชิ้นใหญ่วะ ผมว่านะ ตีกโลฟเอ๊ะทำไมเอ้ยผมว่าทวิตเฟส damage น้อย ผมว่าทวิตเฟส damage น้อยอยู่นี่ทวิตเฟสมันเน้นตีเร็วมันไม่ได้เน้นตีแรงอ่ะ ถ้ามันถ้ามันตีไม่เร็วมันก็ตีไม่แรงอ่ะ ตื่นเต้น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  ผมได้คลิปแล้วเอ้ยอะไรเมื่อกี้เห็นทำไมมีอาบิโซมาร์กวะ คนนี้เขาเล่นอะไรอ่ะไอสาเหรอ ไม่น่ายากมั้ง อุ้ยล็อกเก็ตโซลารีถ้าใครสะผมจะเน้นให้มันถ่วงเวลานานๆไปเลย ใครสะผมต้องกลัวใครปะผมผมต้องกลัวใครปะ ผมเขาไม่มีซินได้ผมเนี่ยเอ้ยผมต้องวางดักนิดนึงปะ อ่ะวางแบบนี้ไม่ให้มีฟอร์จูนมาทะลุมาหา อ่าฟอร์จูนทะลุมาไม่ถึงหรอกเอาโอเมนไม่คุ้ม มิฟอร์จูนอยู่ด้านหลังเดี๋ยวก็ตายอุ้ย ได้เวลาตายแล้วได้เวลาฟึบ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  คิดว่าชนะเหรอกูมีฝั่งกูมี carry เยอะ คิดว่าชนะเหรอ กูมี carry เยอะกูมี carry เยอะตอนนี้เขาชนะใครเขาชนะอีกคนนึงหรือเปล่าเขาชนะใครวะ ผมจะเอาตังค์ไปทำอะไรอ่ะ ผมขึ้นเก้าไหมผมผมขึ้นเก้าได้ไหมเนี่ย เราเอาตังค์เราไม่มีตังค์เอาไปทำอะไรแล้วยูสุราเมง เอาจริงผมเสียเปรียบผมผมต้องเอาตังค์ขึ้นเก้าแค่นั้นนะเอาตังค์ขึ้นเก้าแล้วลงตัวละครอีกตัวหนึ่งแค่นั้นเลย ซึ่งตอนนี้ซึ่งมันไม่พอรอบนี้ป่ะสี่สิบเก้าบาทไม่พอรอบนี้ อ่าเขาจะเขาจะให้ dummy เขาจะให้ไม่โดน dummy อุ้ยผมลืมเอา dummy มาอีกฝั่ง อุ้ย dummy เรายุดเลยเลยเลยปะเนี่ย อุ้ย dummy เรายุดเลยเลยเนี่ยมันไม่โดน dummy เลย แต่ถ้าเขาแต่ผมดีกว่าถ้าเขาวางหนักทางซ้ายมันมีโอกาสมาโดนเอเรียผมต้องการมาโดนเอเรีย ลูลูเป็นตัวหนึ่งบาท ตัวหนึ่งบาทจะสู้กับตัวห้าบาท รอบนี้มันที่หนึ่ง only ว่ะ รอบนี้มันที่หนึ่ง only ว่ะ แล้วเรามีกระตังไปขึ้นเป็นเลเวลเก้าด้วยในการใส่ตัวละครที่อาจจะมีประโยชน์ตัวหนึ่ง โอ้ my god พอมาเล่น comp ที่มันอยู่ใน meta นี่มันพลังของ meta ดีกว่า ดีกว่าเยอะ เดลลี่ซินบัก บอกแล้ว augment เนี่ยครับ augment หลับฝันดี โอ stream นานไปแล้ว ผมไม่ผมไม่ได้ stream สี่ชั่วโมงเอาจริงไม่ได้ stream สี่ชั่วโมงนานมาก ผมต้องการตัวห้าบาทสองดาวอะไรก็ได้ครับ ขอตัวห้าบาทสองดาวแบบอะไรก็ได้เลย ขอตัวห้าบาทสองดาวแบบอะไรก็ได้จริงๆ เอาห้าบาทสองดาวแบบอะไรก็ได้เลย แต่เป็นซาเมล่าเป็นแม่นยำก็ไม่เลยเหมือนกัน ขออัฟริออส มีเยอะ ผมต้องการแบบตัวห้าบาทสองดาวอะไรก็ได้แบบ anything มีการเวทปะไม่มีหรอ มีกุนซูไอ้ทวิตเฟสอะแต่มันจะช่วยไหมนะ พอเราครบแล้วอะเราไม่รู้จะเปลี่ยนอะไรแล้วอะ มันต้องเป็นห้าบาทสองดาวจริงๆอะ อ่ะถ้าเขาไม่ได้เป็น เฮ้ยตกอุ้ยตกใจ นึกว่าโดนดึงเอสเรียวไปเฮ้ยตกใจ ฟึบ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  อ้อ